เบรกสุดท้ายแล้วนะครับวันเวลาไวเหลือเกินนะครับเพื่อนรักลือชัยนะครับเพชรบูรณ์เดี๋ยวเพื่อนดูหมายเลขโทรศัพท์ท้ายท้ายรายการแล้วเดี๋ยวเพื่อนโทรมานะ นะครับเมื่อสักครู่ใน น้องทีมงานบอกว่าเพื่อนไม่ได้ให้หมายเลขไว้นะครับผมเราเดี๋ยวคุยกันรักคิดถึงเพื่อนเสมอนะครับลือชัยเพชรบูรณ์สุภาพบุรุษฐานม้านะครับ และทุกท่านครับเหตุและผลเดียวในการทำรายการของผมนะครับความถูกต้องชัดเจนเท่านั้นนะฮะที่จะให้ท่านกลับคืนไปไม่มาเยินยอไร้สาระ ดีคือดีไม่ดีคือไม่ดีดีไหมครับโอนะครับโอคือใครครับน้องในทีมงานที่นี่น่ารักเชียว นะครับผมเอานะครับ โอครับมีสายเข้ามาหรือยังครับ สายมาแล้วสวัสดีครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับผมนะฮะ สายเข้ามาแล้วจากไหนครับผมสวัสดีครับ
จากคุณบุญช่วยกินสอนค่ะ
คุณบุญช่วยนะครับโทรมาจากจังหวัดอะไร
นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์นะครับอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่สิบเจ็ดนามสกุลอีกครั้งครับอะไร
กินสอนค่ะ
กลิ่นสอนนะครับสอนตัวไหนครับผม
สอนกอไก่รอลิงนอนหนูไม่เอกแล้วก็สอนรอบอค่ะ
โอ้นะครับกลิ่นสอนอ่ะนะครับอายุสี่สิบเท่าไหร่นะครับ
สี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่สิบเจ็ดนะครับปัญหาสองข้อเลยครับเชิญครับข้อที่หนึ่งคุณบุญช่วย
ค่ะอยาก ค่ะ
เชิญเลยครับปัญหาต้องการทราบอะไร
อยากทราบว่าทำไม ถึงทำงานไม่ค่อยรุ่งเลยคะ
ครับผม ตอบเลย คุณบุญช่วยครับที่ทำไม่รุ่งเนี่ยเพราะว่ารอบข้างเนี่ยค่อนข้างจะสร้างปัญหาผมไม่ได้ว่างใครนะฮะไม่ว่าจะเป็นบุคคลอะไรก็ตามสังเกตไหมฮะกำลังใจคนนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชมนะฮะบางครั้งคุณบุญช่วยเนี่ยทำเหนื่อยนะ แต่ว่าสิ่งตอบแทนที่ได้มาจากคนรอบข้างจะเป็นใครก็ตามไม่มันไม่เหมือนดั่งใจเราใช่ไหมครับคุณบุญช่วย
ค่ะ จ้ะ
นั่นก็คือปัญหาแต่ถ้าไม่นับปัญหาคนรอบข้างนะครับรับผิดชอบงานวันต่อวันวันต่อวัน ก็ถือว่าคุณบุญช่วยทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วครับผมนะฮะ
จ้ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจอะไรใครรอบข้างทั้งสิ้นสนใจหน่อยแต่ไม่ต้องไปสนใจมากนะครับปัญหาจะได้ไม่เกิด
แล้วร่างร่างกายที่เป็นอยู่นี้ล่ะคะ
สุขภาพปัญหาคืออะไรครับคุณบุญช่วย
ปวดหัวเข่าค่ะ
ปวดหัวเข่านะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึงดูแบบตู้เอ็กซเรย์นะครับ หัวเข่านี้แล้วก็แปลกมันก็ไม่หายเดี๋ยวมันก็บางครั้งก็มันก็มีเป็นมากกว่านี้บางทีมันก็คลายๆใช่ไหมครับ
จ้า
ระวังให้ดีนะครับปัญหาแบบนี้เนี่ยจะต้องไปปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะครับจะเป็นด้านกระดูกหรือจะเป็นด้านไหนอย่างไรก็ตามที่เกี่ยวกับหัวเข่าขอให้ไปรักษาให้ต่อเนื่องหน่อยนะครับคุณบุญช่วยมันจะทรงและดีขึ้นแต่ไม่หายสนิทนะครับ
ค่ะ ค่ะ จ้าแล้วเรื่องโชคลาภล่ะคะ
ระวังให้ดีนะครับ โชคลาภไม่ถือว่าหายไปหมดแต่ว่าก็ยังมีแต่ต้องทำอะไรนะครับแลกกันในสิ่งนั้นจะเป็นตัวเลขต่างๆจะไปเสี่ยงทายภาพไม่มีนะฮะ
แล้วจะหมดหนี้หมดสินไหมคะ
ทำ มันค่อยๆคลายคลายไปครับจะมีใครก็ตามนะครับซึ่งเป็นญาติจะเป็นคนรู้จักอะไรก็ตามบางครั้งเขาก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันเกี่ยวกับการทำงานหรือจะมาให้อะไรก็ตามนะครับก็รับรับไว้บ้างก็ดีนะครับคุณบุญช่วยนะ
แล้วงานที่ทำอยู่นี่
ครับก็ยังดีอยู่ครับงานที่ทำอยู่เกี่ยวกับอะไรครับ
ค่ะ ทำเป็นแม่บ้านค่ะ
ก็ได้อยู่ครับผมนะครับบอกแล้วไม่ต้องไปสนใจอะไรใครหน้าที่เรามีรับผิดชอบอะไรก็ทำไปนะครับคุณผู้ช่วยไปทำกุศลข้อหนึ่งนะครับกุศลข้อนี้จะเกี่ยวพันกับศาสนานับถือศาสนาอะไรครับ
ค่ะ ศาสนาพุทธค่ะ
กิจกรรมของสงฆ์ผมจะพูดแบบนี้นะครับหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับศาสนาถวายสังฆทานถวายค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดที่ใกล้เคียงหรือที่ไหนอย่างไรก็ได้ให้ทำต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยเมื่อทำแล้วจะเกิดความสุขความเจริญนะครับคุณบุญช่วย โชคดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านต่อไปนะครับไปจังหวัดสุพรรณบุรีคุณกาญจนาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกาญจนาอยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองศิลปินเยอะนะครับ
ค่ะ
จังหวัดกาญสุพรรณบุรีนะครับผมคุณกาญจนาอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสามสิบเก้าค่ะ
สามสิบเก้าปีนะครับผม
ค่ะ
น้ำหนักตัวก็ควบคุมหน่อยแล้วกันนะครับ นะครับมันเข้าเขตท้วมแล้วทราบใช่ไหมครับคุณกาญจนา
ค่ะ ทราบค่ะ
แหวนที่เคยใส่เดี๋ยวมันจะคับนิ้วนะฮะนะ
ค่ะ
คุณกาญจนาครับปัญหาสองข้อเลยข้อที่หนึ่ง
สุขภาพค่ะ
ไปตรวจร่างกายมาบ้างไหมครับ
เคยตรวจแล้วค่ะ
ผลปรากฏเป็นอย่างไรครับ
ไขมันค่ะ
ไขมันนั่นแหละครับพอเสียงมาปุ๊บท้วมมาปั๊บเลยนะฮะ
ค่ะ
ลดน้ำหนักแล้วก็พยายามนะครับออกกำลังกายและทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับไขมันมันก็จะดีขึ้นตามลำดับนะฮะ
ค่ะ
ถ้าพูดไปก็หมายถึงว่าอาหารการกินประเภทของมันของทอดอะไรก็ตามหลีกเลี่ยงหน่อยแล้วกันนะครับผม และเมื่อถึงเวลาที่มันไม่สมควรจะรับประทานอาหารแล้วก็ไม่ต้องไปรับประทานนะครับ
ค่ะ
ติดกล้วยน้ำว้าไว้สักหน่อยดีไหมหิวหิวตอนกลางคืน
ดีค่ะตอนนี้ติดไว้สองหวีเลยค่ะ
อ่าดีครับผมอ่านะครับ กินกล้วยน้ำว้ามีประโยชน์หลายอย่างเอานะครับสุขภาพผ่านไปข้อที่สองเชิญครับ
ด้านโชคลาภค่ะ
โชคลาภนะครับบอกได้เลยว่าวาจาเนี่ยจะเป็นโชคลาภนะครับเมื่อเอื้อนเอ่ยอะไรก็ตามนะครับในการเป็นคนกลางติดต่อเรื่องทุกเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินจะเป็นโชคลาภแล้วดีด้วยแต่เรื่องเสี่ยงทายเรื่องจะเป็นเสี่ยงตัวเลขไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวนะครับเพราะว่าภาพไม่มีปรากฏ นะครับชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
ไปทำกุศลข้อหนึ่งครับกุศลข้อนี้จะเกี่ยวพันกับเด็กด้วยโอกาสทุกประเภท
ค่ะ
ตามตู้บริจาคมูลนิธิต่างๆร่วมด้วยช่วยกันไปทำด้วยเงินเล็กน้อยตามกำลังนะครับเมื่อทำแล้วจะเกิดความสุขความเจริญเกี่ยวกับเด็กด้วยโอกาสทุกประเภทนะครับ
ค่ะ
โชคดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตไปจังหวัดตราดนะครับคุณสถาปนาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสถาปนาอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ปี
ค่ะ
เด็กน้อยคนนี้เด็กชายสถาปนาสำหรับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับมองสถาปนาเป็นเด็กน้อยแต่ทำไมมากความสามารถเหลือเกินล่ะสถาปนาเก่งหลายอย่าง ตอนนี้ทำงานอะไรหรือทำอะไรอยู่ไหมครับ
ทำงานห้างครับ
เกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นแคชเชียร์ครับ
แคชเชียร์ เป็นคนซื่อสัตย์และไม่มีการที่จะนะครับคิดในสิ่งไม่ดีใช่ไหมครับคุณสถาปนา
ครับ
เงินเกินก็ได้เข้ากระเป๋าก็ได้แต่ไม่เอาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอชมเชยนะครั้งที่แล้วก็มีเงินเกินแต่ก็ปรับให้มันพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นแหละนี่คือสถาปนาปัญหาสองข้อเลยข้อที่หนึ่ง
คืออยากจะเปลี่ยนงานจะได้ไหมครับเคยเขียนใบสมัครไปแล้ว
จะไปที่ไหนครับสถาปนา
อยากเข้ากรุงเทพมากกว่าครับ
กรุงเทพมาทำอะไรครับ
เออสมัครงานเป็นเจ้าที่เกี่ยวกับโบรกเกอร์เกี่ยวกับทองคำครับ
ได้ครับแต่ใช้เวลาหน่อยนะเพราะตอนนี้คนที่สมัครไปมันเยอะนะครับ
ครับครับ
มันไม่ใช่น้อยใช่ไหมครับคนที่สมัครมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องงานที่จะไปทำเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รอระยะเวลาภายในหนึ่งปีแล้วกันนะครับถ้าไม่ถ้าไม่เกี่ยงเรื่องเวลานะได้เข้ามาครับ
ครับ
ตอบชัดนะฮะข้อที่หนึ่งข้อที่สองเชิญครับ
เรื่องสุขภาพครับ
สุขภาพนะครับระบบย่อยก็ไม่ดีกล้ามเนื้อตาก็มีปัญหา นะครับนี่ผมตอบตามภาพเลยนะฮะแล้วอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแปลกด้วย โดนละอองฝนนิดนึงก็มีปัญหาแล้วนะครับสถาปนาทราบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ออกกำลังกายได้แล้วออกกำลังกายหน่อยนึงสร้างพลังให้มันเข้มแข็งในร่างกายหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะอยู่ในเหตุและผลก็คือว่าแข็งนอกอ่อนในนะ ทฤษฎีสี่ข้อนี้ท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้ด้วยนะฮะทำให้ได้นะฮะหนึ่งนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอสองรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการสามออกกำลังกายตามโอกาสที่เหมาะสมสี่ความเครียดให้น้อยที่สุดนะครับสถาปนานะ
ครับ
ก็ถือว่าปลอดภัยสุขภาพไม่มีอะไรที่ร้ายแรงแต่ที่ผมบอกไปตะกี้เนี่ยมันคือเรื่องจริงใช่ไหมครับคุณสถาปนานะครับผม
ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งด้วยกล้ามเนื้อตาเวลาเพ่งเนี่ยสังเกตไหมครับจุดโฟกัสก็หมายถึงจุดที่มันรวมตัวเนี่ยเวลาคนเพ่งเนี่ยปกติมันจะต้องชัดใช่ไหมฮะสถาปนา แต่นี่ด้วยวัยไม่เท่าไหร่ยี่สิบสี่เวลาเพ่งปุ๊บจุดเนี่ยมันพร่าสังเกตไหมครับ
ใช่ครับ
วิตามิน เอ สารอาหารต่างๆที่บำรุงสายตา ให้มันเข้ามาในร่างกายได้แล้วนะครับ ไปทำกุศลข้อหนึ่งเกี่ยวกับคนตาบอดหูหนวกนั่นแหละ
ครับ
เงินเล็กน้อยตามกำลังตามตู้รับบริจาคทั่วไปที่พบเห็นหรือจะเป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับนะครับ
ครับ
มูลนิธิคนตาบอดหูหนวกกิจกรรมต่างๆเมื่อทำแล้วจะเห็นและได้ยินในสิ่งที่ดีและไม่ดีเพื่อการแก้ไขนะครับ
ครับ ครับ
โชคดีครับผมสวัสดีครับ ขออนุญาตไปพิษณุโลกวันนี้พิษณุโลกหลายท่านนะครับนะไพฑูรย์นะนะครับคุณสมนึกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดปีค่ะ
ห้าสิบแปดปีห้าสิบแปดปีใสซื่อบริสุทธิ์มาตั้งแต่เด็กหญิงสมนึกเลยใช่ไหมครับ
ก็ก็
ก็แบบนั้นแหละครับ
ก็ ก็ยังไงจะมา
<laughs> อย่างนั้นแหละครับปัญหาสองข้อคนดีดีดีท่านนี้เชิญเลยครับข้อที่หนึ่ง
อ๋อ ก็อยากจะถาม ครอบครัวค่ะครอบครัวเป็นไงบ้างเอ่ย
ครอบครัวนี้ชุลมุนเล็กๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรนะครับผมครอบครัวนี้มีใครบ้างครับ
อ๋อก็มีสามีแล้วก็ตัวเองแล้วก็บุตรค่ะ
ครับนะครับก็ไม่วุ่นวายอะไรกับใครใช่ไหมครับครอบครัวนี้มีความเป็นอยู่กินง่ายนอนง่ายดำเนินชีวิตกันแบบง่ายๆนะครับขอชมเชยนะครับครอบครัวนี้อบอุ่นครับผมมีปัญหาอะไรก็นะครับบอกกล่าวกันไปปัญหานั้นก็หมดไปแล้วครับคุณสมนึกนะ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งครอบครัวตอบแล้วข้อที่สองเชิญครับ
อ่าโชคลาภอะค่ะ
โชคลาภนะครับมองไม่เห็นเลยคุณสมนึกครับผม
เลยคะ
หนำซ้ำเวลาช่วยเหลืออะไรใครไปนะครับก็หายไปหมดเลยนะครับ โชคลาภเนี่ยมีอย่างเดียวเลยที่ดีที่สุดก็คือไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนะฮะ
อ๋อ
ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ไหมครับผมคุณสมนึก
อ๋อ รับราชการค่ะ
ที่ไหนครับผม
อ๋อของสงวนเนาะ
ไม่เป็นไรครับสงวนสงวนถามเดี๋ยวผมก็สงวนตอบเหมือนกันนะครับ
<laughs> รับราชการน่ะเนาะเดี๋ยวมันจะไม่
ที่ไหนก็ได้ครับไม่เป็นไรครับผมสงวนสงวนตอบผมก็ก็จะตอบก็ต้องตอบแล้วฮะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมเข้าใจครับคุณสมนึกผู้ใหญ่เนี่ยเมตตาสนับสนุนนะนะครับแต่เพียงว่าว่าคุณสมนึกคุณสมนึกเป็นคนตรงทราบใช่ไหมครับ
อ่าค่ะค่ะ อ่า <laughs> ใช่ค่ะ
หลิวลู่ลมหน่อยดีไหมหลิวลู่ลมหลิวลู่ลม
อ๋อเหรอคะ
น้ำน่ะเทในภาชนะอะไรก็ตามใส่ไปในรูปทรงแบบไหนมันก็ไปตามรูปทรงนั้นแต่ของคุณสมนึกเนี่ยมันลงไปเหมือนน้ำแข็งอ่ะใช่ไหมครับ
อ๋อ โอ้ใช่ค่ะ
ปรับหน่อยเปลี่ยนหน่อยนะครับแล้วจะได้ในสิ่งที่สมควรได้ครับน้องๆเนี่ยเขาเรียกคุณสมนึกว่าอะไรรู้ไหมเขาเรียกพี่ไม้บรรทัด
ว่าไงคะ อ๋อใช่เลย
ใช่ไหม <laughs> เอาซะหนึ่งเรื่องน้องไพฑูรย์เขาเรียกพี่ไม้บรรทัดมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่เลย ใช่เลย อ๋อ ใช่ค่ะใช่ค่ะนะ
แหมแล้วเป็นเป็นเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาใจแป้วทุกครั้งใช่ไหมครับถ้าถ้าคุณสมนึกนะครับโชว์พลังเมื่อไหร่นะครับอยู่ไม่ติดกันเลยใช่ไหมครับ
ก็มีบ้างเล็กๆน้อย
นะ มีเล็กไม่เล็กแล้วครับครั้งที่แล้วก็คือฮาไปทั้งที่ทำงานนะนะครับ
ๆอืมค่ะ
สายตาวาจากริยาเนี่ยนะครับโอ้โห นี่ดีนะไม่เป็นเบอร์หนึ่งนะถ้าเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็จัดระเบียบใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ <laughs> ผมตอบเนี่ยด้วยความเป็นตุ้ยเอ็กซเรย์แล้วถ้าคุณสมนึกนะได้รู้จักผมย้อนกลับไปเนี่ยถามตรงๆอีกนิดนึงเคยรู้จักผมบ้างไหมตุ้ยเอ็กซเรย์ฮะ เคยรู้จักไหมครับ
อืมไม่เคยอะค่ะ
ไม่รู้จักไปอยู่ไหนมาครับผม
เพิ่งวันนี้เพิ่งจะเห็นครั้งแรกในทีวี
ครั้งแรกก็ประทับใจแล้วอีกสามนาทีหมดเวลาแล้วนะครับคุณสมนึกครับปัญหาในร่างกายนะครับมีนิดนึงขออนุญาตนะฮะมันมาเร็ว
ค่ะ
หลังๆทราบไหมครับมันหน่วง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 ท้องน้อยดึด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 แล้วนะฮะ หน่วงหน่วงท้องน้อยนะระวังให้ดีนะครับผมนะฮะความเครียดมันลงเนี่ยฮะเครียดปุ๊บมันลงภายใน
อ๋อเหรอคะ อ๋อ อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็น้องๆไมเกรนนิดนึงนะครับตุ๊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 บนิดนึงสังเกตไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ผมพูดเนี่ยตามภาพ คุณสมนึกอยู่ทางบ้านเนี่ยฮะอยู่พิษณุโลกแต่จอมีให้ผมเลือกอ่านนิสัยอย่างนี้นะครับในร่างกายงี้ๆซึ่งมันเป็นเรื่องเรื่องเหลือเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือเปล่าครับผมคุณสมนึก ใช้นะเอานะครับเอาละเวลาจะหมดแล้วครับเหลืออีกสองนาทีไปทำกุศลข้อหนึ่งนะครับกุศลข้อนี้จะเกี่ยวพันกับโลงศพนะฮะไปบริจาคเงินซื้อโลงศพให้กับศพไม่มีญาติครับตามตู้รับบริจาคทั่วไปที่พบเห็น
ค่ะ
ทำต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยและก็จะเกิดความสุขความเจริญนะครับ
ค่ะขอบ
โชคดีครับคุณพี่ไม้บรรทัดสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
เอาซะหนึ่งชื่อเลยเวลาเท่าไหร่โอครับ สองนาทีทองนะครับแถมหนึ่งข้อสุนทรสุขเรื่องนะครับอายุห้าสิบสามปี เอส เอ็ม เอส ปัญหาเลยครับจะได้ตอบให้หนึ่งท่าน ก่อนที่จะบอกกล่าวหมายเลขที่ติดต่อ ปัญหามีไหมครับคุณสุนทรถ้าไม่ขึ้นปัญหาตอบเลยทุกอย่างที่จะถามมานะฮะดูแลแก้ไขได้จะมีบ้านเป็นของตัวเองไหมมีครับแต่ต้องใจเย็นภายในสี่ปีนะฮะปีหนึ่งก็ภายในสี่ปีแล้วเอานะครับขออนุญาตนะครับท่านใดต้องการที่จะติดต่อทราบเรื่องราวตุ้ยเอ็กซเรย์ อะไรก็ได้หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวจะขึ้นอยู่หน้าหน้าจอนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนตาทิพย์ ดอท เน็ต ตอนนี้นะฮะเปิดมาประมาณเกือบหกปีท่านที่ให้เกียรติเข้าไปชมนะครับในเว็บไซต์นี้ประมาณเกือบยี่สิบสามล้านแล้วนะฮะเยอะไหมครับไพฑูรย์เยอะนะครับขอบคุณครับ แล้วท่านล่ะครับลองเข้าไปดูสิครับว่าผู้ชายคนนี้ทำไมคนต้องเข้าไปดูเหลือเกินอะไร พี่ณัฐพลโรจน์ถาวรประธานเครือข่ายนะครับต่อต้านทุจริตแห่งชาติท่านได้ทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมา และทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามซึ่งรู้จักผมและในวินาทีนี้นะครับ มีหนึ่งท่านนะครับสุดยอดในคำบรรยายน้องวิจิตรานะครับผู้อาวุโสของการบินไทยหัวหน้านะครับเกี่ยวพันกับเรื่องนะครับแอร์โฮสเตสก็กำลังดูรายการนี้อยู่แต่ดูทางเน็ต นะครับเป็นคนดีจะทำอะไรก็ตามนะครับเรื่องจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามให้มีความสุขความเจริญนะครับ เวลาขยับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมายเลขโทรศัพท์ไพฑูรย์ครับของตู้เอ็กซเรย์ยังไม่ขึ้นเลยนะ กำลังจะขึ้นไหมครับหมดเวลาแล้วนะครับหมายเลขโทรศัพท์ด้านละ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เก้า หนึ่ง สาม เพื่อนลือชัยนะครับจดไว้นะเพื่อนนะนะครับลือชัยเพชรบูรณ์แล้วก็ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เก้า หนึ่ง สาม นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ศูนย์ แปด ดับเบิลยู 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 ดอท คนตาทิพย์ ดอท เน็ต นะครับเกือบยี่สิบสามล้านแล้วท่านที่ให้เข้าไปชมนะครับแล้วเหตุผลของความเป็นจริงว่าตุ้ยเอ็กซเรย์ดำเนินชีวิตแบบไหนทำงานอะไรนะฮะ รายการต่อไปนะครับผมไขรหัสลับจากสวรรค์น้องอู๊ดน้องสุดที่รักของพี่ตุ้ยเอ็กซเรย์นะครับมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับไพ่ยิปซี ระดับต้นๆของประเทศนะครับอาจารย์กิตติคุณพลวันครับผมเดี๋ยวสักครู่เดียวก็จะเจอน้องแต่ที่แน่ๆนะครับทุกท่านที่ชมรายการเปิดจิตส่องกรรมอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่ณที่ไหนในโลกใบนี้นะครับ ผมตัวเอ็กซเรย์พร้อมทีมงานของไฟนะครับผม Channel ก็ให้ทุกท่านพร้อมครอบครัวจงมีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายจิตใจให้เข้มแข็งแข็งแรง ให้โชคดีนับตั้งแต่วันนี้และตลอดไปนะครับ กลับมาพบกันวันเสาร์หน้าสองทุ่มสิบนาทีกราบสวัสดีครับผม